สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับผมนี้ก็จะมีคนขอการบ้านมาในคอมเมนต์นะมาให้ลองวิเคราะห์เกี่ยวกับหุ้นตัวนี้นะครับผมก็จะมีแบ่งด้วยกัน 3 ตัวคือ INGRS แล้วก็ PRAPAT แล้วก็ SKE นะครับก็ระหว่างที่ผมพูดเนี่ยก็อ่านคำเตือนผมไปก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากอีกช่องนึงครับช่อง afterdoi ครับของน้องผมเองเกี่ยวกับทฤษฎีการเล่นหุ้นพื้นฐานการเล่นหุ้นเลยใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยต้องเข้ามาดูเลยนะครับผมเพื่อการเรียนรู้พื้นฐานแน่นก็ไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับผม นะเอามาเป็นทฤษฎีในการปรับใช้ในการเล่นหุ้นของเรานะครับเรามาดูตัวเลขกันเลยนะครับ INGRS นะครับหุ้นตัวนี้ time frame day ให้การ frame month ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเพราะตอนนี้ นะครับใน time frame month นะครับ FT month เนี่ยตรงนี้แตะตรงนี้แล้วนะครับสร้างแนวต้านเลยกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับต้านนี้เป๊ะเป๊ะเลยนะครับในกราฟมันนะแล้วสวยด้วยแต่ RSI เนี่ยน่าจะ overbought ไปหน่อยก็เลยทำให้หักหัวลงมาพอหักหัวลงมาเนี่ยครับ มันก็มีการแทงเลขายเนาะ แรงขายลงมานะครับ สำหรับผมอ่ะหุ้นตัวเนี้ย ผมว่ามันสวยนะจากที่ผมดูมาเนี่ย130ไอ้1.30 นะครับแนวต้านเขาเนี่ย 1.30 และตรงนี้มันขึ้นไปแตะเกินหรือยังนะ ผมก็ดู 1.30 เท่ากันเลยพอขึ้นไป แนวต้านตรงนี้มีการเทขายลงมานะครับ เดี๋ยวผมขอตีแนวต้านให้มันพอดีก่อน นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอ้มันโค้งสวยมากเลยเนาะสำหรับ ตัวนี้นะ มันโค้งมาอย่างนี้เลย สวยสวยสวยอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ขึ้นไปเขาเรียกอะไรนะคับอ่ะคนก็ชอบเล่นคับกันนะ ในกราฟมันนะแต่เราก็ดูมาดูกราฟ week กันดีกว่า กราฟ week เนี่ยโหใครเข้าตั้งแต่จุดตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าสวยนะ เนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยแต่จริงๆจุดที่เขา confirm ในการเป็นขาขึ้นเนี่ยคือมันเป็นจุดตรงนี้นะในมุมมองผมนะ ผมว่าจุดตรงเนี้ยมันเป็นจุด ตรงนี้พอดีนะครับคนที่เข้าน่าจะเข้าช่วงนี้แหละถ้าเล่นตามเทคนิคนะครับเพราะว่า เส้นตรงเนี้ย มันตรงนี้มันยังไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับเพิ่งมาผ่านคือจุดตรงนี้เองนะครับผมสำหรับ INGRS นะ RSI เขาในกราฟ week มันก็ยังอยู่ในโซน overbought อยู่เนาะแล้วเริ่มหักหัวลงมานิดนึงเพราะเนื่องจากแตะพอแตะขึ้นไปแล้วเนี่ย นะครับมีแรงเทขายลงมาเพื่อทำฐานนะผมว่าน่าลงมาทำฐานแต่คงจะไม่เกินฐานเดิมครับตรงที่9บาท นะครับเดี๋ยวผมสร้างแนวรับในกราฟ week ไปก่อน นะครับ กราฟ week ผมสร้างแนวรับลึกสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ เผื่อมันจะเล่นรอบนานหน่อยนะครับหุ้นตัวนี้นะบางทีมันใช้ระยะเวลาในการเล่นนานหน่อยนะครับกรอบในการเล่นนะครับ ในมุมมองผมนะ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นเส้นแนวต้านของ เส้นแนวรับหลายๆ ครั้งในการที่ก่อนที่จะหลุดลงมานะครับ นี่ก็แนวต้านไม่ผ่านก็หลุดลงมานะครับ ผมมุมมองผมนะ ผมมองประมาณนี้นะครับ ส่วน กราฟ day เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กราฟ day สวยงามมากครับเห็นครับลากปุ๊บตัดกันพอดีนะครับ ส่วนใหญ่มันก็ตัดคร่าวๆนะ คือแนวรับเนี่ยผมก็จะใช้คร่าวๆเพราะผมไม่ได้วางเป๊ะ แล้วก็ rsi เขาเนี่ย อยู่ที่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคเลยนะครับ หุ้นตัวนี้แนวรับในระยะใกล้ คือตอนนี้เขา ไอ้นี่แล้วอะ ตรงนี้เขายกฐานขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปกว่าเดิมแล้วนะครับ แต่มันติดตรงที่ว่า เวลาเขาเล่นเนี่ย ผมว่าฐานเขาเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาในการขึ้นไปแตะ ผมว่าเขาน่าจะไปแตะแหละ แตะที่ 1.30 อีกทีหนึ่ง นะครับผม ถ้ามันแตะรอบนี้แล้วมีกำลังในการขึ้นไปสูงเนี่ย ผมว่าน่าจะผ่าน นะครับ แต่การย่อของเขาเนี่ยเขาจะทำฐานอยู่ นะครับทำให้มัน ผมว่าไม่ควรที่จะหลุดตรงนี้บาทหนึ่งอะ ในความคิดผมนะ เราสะสมได้ที่บาทหนึ่งนะครับ แล้วก็ แนวต้านย่อยแนวต้านแรกที่มันจะทำไปก็คือแนวต้านตรงนี้ นะครับผม นะสำหรับคนที่ยังไม่มีของเนี่ย ผมว่านะ เราควร รับได้ถึงเนี่ยครับ 0.92 ถึง 1 บาทเนี่ย นะครับ ถือใครที่มีของอยู่แล้วเนี่ยก็รันไปเลยครับ ผมว่ามันน่าจะไปแตะตรงนี้ก่อนนะครับ 1.13 ก่อนนะครับ เผลอๆมันอาจจะแตะแค่นี้ก็ได้ครับ 1.09 ก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมาอีกทีหนึ่งเพื่อทดสอบนะครับ 0.98 เนี่ยน่าจะทดสอบหรือไม่ก็ทดสอบตรงที่ 0.97 เนี่ยมีไส้ลงมาแล้วก็ทำขึ้นไปใหม่ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันรอบนี้รอบตรงนี้นะครับ รอบตรงนี้นะครับ มันสามารถ ที่จะขึ้นไปแตะตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ มีแรงต้าน ไม่ได้เยอะมากนะครับ เหลือรอบสุดท้ายเนี่ยผมว่าเขาน่าจะทำขึ้นไปทำ break high ใหม่เลยนะเนี่ย ทำ all time high เลยนะเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยในความรู้สึกผมนะ ผมคิดประมาณนี้นะครับ เพราะว่า rsi เนี่ยเขาก็ช่างเหมาะเหลือเกิน นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูใน rsi ของเขาเนี่ยมันก็ตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็น low ที่ ต่ำกว่าเนาะนะครับ ถ้าเรามองเนี่ยมันเป็น low ที่ต่ำกว่าในด้าน rsi นะ low เนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่า นะครับ สูงกว่าปะเนี่ย low ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันก็จะสูงกว่าแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ที่จะเป็น divergence นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยตัวเล่นตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุด เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีตรงนี้ดีกว่าเพื่อความมั่นใจ ถ้าหลุด เอาหลุดแน่ๆเลย ถ้าหลุดช่วงนี้ไปผมว่าก็น่าจะ ให้ออกก่อนนะครับ ระยะสะสมผมให้มองที่ ตรงนี้เลยเข้าได้ไหมวันจันทร์เนี่ยถ้ามันย่อลงมาเนี่ยคุณเข้าไปก่อนก็ได้ครับที่บาทถึงบาท2เนี่ย 1.02 เนี่ยเข้าไปก่อน นะครับแต่ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยคุณก็สะสมใหม่นะครับ หรือไม่คุณก็จะมารอเล่นตรงนี้ก็ได้ผมว่าเขาน่าขึ้นไปแตะตรงนี้ก่อนนะ น่าจะไปแตะตรงที่บาท9ก่อนแล้วค่อยย่อลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ขึ้นไปแตะตรงเนี้ย บาท13นะครับพอบาท13ไปเนี่ยเขาก็ต้องไป เจอแนวต้านตรงนี้ 1.23 ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีแรงขายมาเยอะอยู่นะครับสำหรับ2ช่องเนี้ยแต่ถามว่าในความคิดผมเนี่ยวันนี้มันก็สวยนะมันก็เหมือนจะไม่ให้หลุดนะเหมือนลากลงไปเพื่อทดสอบแนวตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ในมุมมองผมดูใกล้ๆเนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ยเขาชอบทดสอบเนี่ยวิธีการทดสอบของเขานะคือเขาทดสอบว่าไม่หลุดปุ๊บไม่หลุดปุ๊บ มีเทแดงมาปุ๊บเปิดโดดเทแดงแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยครับ ขึ้นไปปุ๊บแล้วไปประชนกับแนว ตรงนี้เอ้ยแสดงว่ามีวอลลุ่มเข้ามาปุ๊บเขาก็เลยดันขึ้นไปพอดันขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย จริงๆอ่ะเขาควรที่จะยืนได้แล้วด้วยซ้ำนะครับในตรงนี้นะในความคิดผมนะที่ บาท13เนี่ยมันต้องยืนให้ได้แล้วนะครับผมแต่อีกวันหนึ่งเปิดมาเทลงมานะครับน่าจะมีแรงขายจากกลุ่มตรงนี้ ยังเหลือแรงขายอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยๆย่อลงมาแต่ย่อลงมาครั้งนี้เขาไม่หลุดนะครับ ไม่ได้หลุดแล้วก็ตรงนี้โลตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะ ยกไปแล้วนะครับถ้าเราเทียบกับตรงนี้ นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะย่อลงไปแล้วนะครับผมมันก็ยกขึ้นไปแล้วฐานเขาอะนะครับรอบนี้ผมว่าน่าจะเป็นระยะสั้นก่อนที่เขาจะทำขึ้นไปแตะตรงนี้นะผมว่าเขาน่าจะย่อลงมาอีกหน่อยเขาอาจจะขึ้นไปก่อนแล้วก็ย่อลงมาอีกหน่อยในความคิดผมนะเพราะหลายๆครั้งที่เขาทำเนี่ย ในมุมมองผมนะ เนี่ยเขาจะพยายามเล่นระยะเวลาในการเล่นเขาเนี่ยค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับไม่ได้ทำขึ้นไปแบบ ทีเดียวอาจจะขึ้นไปปุ๊บแล้วมีแรงเทขายลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับเพราะระยะมันยังอยู่อีกไกลเนาะจากบาท 04เนี่ยไปถึงบาท30เนี่ยมันต้องใช้ พละกำลังพอสมควรแล้วก็ตอนนี้มันก็น่าสะสมเพราะว่าเนื่องจากวอลลุ่มเขาค่อนข้างที่จะน้อยแล้ว นะครับในกรอบในการเล่นของผมก็ประมาณนี้แหละครับถ้าใครรอได้ก็รอที่ บาท 1.02 ถึงเนี่ยครับ 0.91 นะครับสะสมไปก่อนนะครับไม่เสียทรงแล้วกราฟเขาดีด้วยไม่ว่าจะเป็น time frame month time frame week ก็น่าเล่นนะครับสำหรับตัวนี้นะผมว่าเขาน่าจะขึ้นไปแตะตรงนี้ก่อน นะครับน่าจะมีแนวต้านย่อยตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเขายืนได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไปตรงนี้เลยแตะ 1.13 เมื่อไหร่ที่เขาแตะ 1.13 ได้เมื่อไหร่นะแล้วเขาย่อลงมาเนี่ยอันนี้เข้าได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าน่าจะไปต่อแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่แตะเนี่ยคือเขาจะมา ติดตรงแนวต้านเนี่ย 1.10 ปุ๊บแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยถ้าเขาขึ้นไปแตะอีกทีเนี่ยอันนี้ก็เข้าได้นะครับแต่เรารอย่อดีกว่าเล่นจังหวะย่อเพราะว่าเนื่องจากหุ้นเนี่ยเวลามัน เขาเรียกอะไรบางคนอาจถนัดในเรื่องของเล่น break high เนาะ นะครับ เข้าปุ๊บมันถึงเบรกแท่งที่ก่อนที่จะ break high เนี่ยเขาจะเข้าไปแล้วเข้าไปรอปุ๊บถ้ามันขึ้นไปสักพักเนี่ยมันก็จะย่อลงมานะครับจังหวะนั้นเขาก็ใส่ไม้2กันนะครับแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมชอบเล่นจังหวะย่อเพราะว่า1การย่อเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเล่นย่อเนี่ยมัน เขาเรียกไงพูดยังไงดี เราไม่รู้ว่าจะย่อไปถึงไหนใช่ป่ะครับใช่ครับมันเราไม่รู้หรอกว่ามันจะย่อไปถึงไหนแต่มันจะมีจังหวะที่ย่อลงมาเห็นไหมครับและจังหวะที่มันยกฐานขึ้นไปเนี่ยแล้วมันก็จะมีวันหนึ่งที่มันทดสอบอีกทีหนึ่งถ้ามันไม่หลุดเนี่ยแสดงว่า เริ่มมาแล้วสองแท่งเนี่ยมันก็เริ่ม confirm ได้แล้วว่ากำลังจะกลับตัวขึ้นไปถ้าแท่งที่3มาเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่าเริ่มจะใช่แล้วนะครับแต่แท่งไอ้ตัวเนี้ยในความคิดผมเนี่ยมันยังไม่มีแท่งแดงมานะครับจากที่ลงมาปุ๊บแล้วมีแท่งเขียวลงมาเนี่ยมันก็เป็น doji เนาะเพื่อที่จะทดจะเอาไงดีจะไปหรือไม่ไปอ่ะไปแล้วกันพอมีแรงมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูนะว่ามันจะผ่านไหมนะ ไอ้จุดเนี่ย 1.07 1 จุดต้านย่อยๆเล็กๆเนี่ยผมจะไม่ตีนะ 1.10 เนี่ยตัวนี้ต้านใหญ่อยู่ นะครับ 1.10 เนี่ยถ้ามันสามารถทะลุขึ้นไปแตะ 1.13 ได้ตามที่ผมบอกอ่ะอันนี้ก็น่าไปนะครับสำหรับหุ้น INGRS นะครับตามนี้นะถ้าหลุดก็ให้คัดนะครับตามแผนเลยนะครับเล่นตามแผนสบายใจ เทรดแพ้เทรดผิดเข้าผิด ไม่เป็นไรครับ เรามาเป็นนักเทรดเราก็ต้องเล่นตามแผนเรานะครับเพื่อ save นะครับ เงินในพอร์ตเราให้ได้มากที่สุด ตัวนี้ครับ prapat นะครับ prapat นะครับ หุ้นใหม่นะเพิ่งเข้ามานะทรงเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ 0.93 เอ้ยเข้าไปวันที่ 1 ตุลานะครับแนวรับเขาสร้างไว้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ สร้างไว้แล้วด้วยนะครับนี่เลย 1.18 นะครับแต่ตอนนี้ ก็ขึ้นไปทำ all time high ไปแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะตัวนี้นะ แต่มันเป็นหุ้นใหม่ไงต้องดูระยะอีกทีหนึ่งนะครับต้องเฝ้าระยะอีกทีหนึ่ง นะครับว่าเขาจะเล่นในลักษณะแบบไหนอาจจะย่อลงมาอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยมันไม่ควรที่จะ คือยังไงเราจะพูดยังไงดีคือแบบ ถ้ามันย่อลงมาทำฐานแล้วส่วนใหญ่หุ้นในพวกเนี้ยหุ้น IPO หุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีระยะเวลาสะสมของเขาแล้วเนี่ย ประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วมีฐานของเขาเนี่ยมันก็จะขึ้นไปแบบนี้คือขึ้นไปเพื่อที่ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เพราะมันมี low low นะครับ มันมี low ตรงนี้ ในกราฟ week นะ มันมี low ตรงนี้ 1 low ตรงนี้ 2 และ high เขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ high ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ก็ high เขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นเทรนขาขึ้น หุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย มันเป็นข้อดีคือ 1 มันคือการ confirm ที่ชัดแล้วว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันย่อลงมาหลุด low เนี่ย แล้วมันก็ทำ high ต่ำ low ต่ำเนี่ยแสดงว่ามันเป็นหุ้นขาลงมาขึ้นไปทำฐานลงไปทำฐานใหม่นะครับ แต่หุ้นตัวเนี้ยผมว่าในระยะเนี้ยในปีนี้น่าจะทำได้ดีนะครับผม ในความคิดผมนะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางเฉยๆ rsi ในกราฟ week เนี่ยอยู่ที่ 65.47% นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แล้วก็แท่งตรงเนี้ย ในกราฟ week เนี่ยในเดือนใน week เนี้ย มันก็เกินอันเก่ามาเนาะถ้าเราเทียบกันอย่างเงี้ยมันก็เกินแนวต้านอันเก่ามา ซึ่ง confirm ว่ามีแรงที่จะขึ้นไปนะครับ แต่ก็ยังมีแรงขายเพื่อที่จะยังไม่ให้ไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ระยะเนี้ยคือการทดสอบแนว เบรกครั้งนี้ครับ แนว high ครั้งนี้ครับ ต้องชนหรือไม่ต้องผ่านให้ได้นะครับ ถ้าไม่สามารถผ่านได้เนี่ย มันก็จะย่อลงมาทำฐานก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไป ถ้าฐานในการทำครั้งนี้ถ้าดูจากกราฟ week นะ มุมมองผมเนี่ย ถ้าฐานเขาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะลึกเหมือนกันนะ เวลาเขาย่อลงมาย่อลึกเหมือนกันนะครับ เนี่ยจากย่อถ้าดูกราฟ week อะดูกราฟ week ในกราฟ week เนี่ย ที่เขาทำขึ้นไปเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ 1.93 นะ พอย่อลงมาเนี่ย ย่อลงมาถึงเท่าไหร่ 1.33 0.60 เลยนะ กี่จุดอะ60 จุดเลยนะ ที่เขาย่อลงมาเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็ไม่เป็นธรรมดาครับสำหรับการที่ขึ้นไปถึงเนี่ย 2.10 เนี่ยแล้วก่อนที่เขาจะย่อลงมาเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะย่อมาถึง 1.60 ได้เหมือนกัน นะครับ หรือ 1.65 1.5 ก็ได้นะครับ แล้วแต่มุมมองนะ แต่มุมมองผมให้แนวต้านไว้ที่เท่านี้ นะไอแนวรับไว้ที่เท่านี้นะครับ ไม่อยากจะให้ลึกไปมากกว่านี้แหละ ถ้าลึกไปมากกว่านี้ มันก็มีสิทธิ์ที่จะลึกได้ เพราะว่า low เขาก็ยังอยู่ลึกอ่ะถ้าเทียบ low เนี่ย ต่อให้เขาหลุดมาตรงเนี้ย เนี่ยหลุดมาไม่หลุด low เดิมตรงเนี้ย มันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ถ้าเรามองอ่ะ ถูกไหม แต่ถ้าเราให้เขาหลุดไปเลยเงี้ยเนี้ยอาจจะมีสกิดหลุดไปบ้าง นะครับ แล้วก็เราค่อยขึ้นไป แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เฝ้านะ อันนี้ผมมาทำ ตามกราฟที่ผมเห็นว่ามันสวยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเข้า list และไปเฝ้านะครับ ว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะครับ ตามที่ผมบอกเลยในคลิปว่าการเล่นหุ้นของผมคือต้องการเฝ้าดูพฤติกรรมของเขาก่อนนะครับ การขึ้นการลง นะครับ เพราะว่าเราจะดูว่าจุดที่เขาจะผ่านไหมเนี่ย มันมีวิธียังไงนะครับ ก็ rsi อยู่ที่ 61.45% นะครับ นะตัวนี้ก็ถือว่าสวยเพราะว่าตรงนี้ซึ่งมันผ่านมาแล้วนะครับเมื่อวันนี้ที่ผ่านมามันมีแรงขึ้นไปแล้ว นะครับ 1.91 เนี่ยมันมีแรงขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วซึ่งมันสูงกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำ นะครับ ซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยถ้ามันมีแรงขายมาลักษณะเนี้ยผมว่าเขาย่อมาไม่ลึกหรอกตัวเนี้ย ถ้าจะย่อจริงๆนะถ้าจะเก็บใครมีของแล้วเก็บได้รอขึ้นไปแตะนะครับ อาจจะมีแรงขายอยู่ที่2บาท2นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นไปยืนตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้มันก็ขึ้นถือว่ายืนไหมมันยังไม่ยืนนะยังไม่ยืนพ้นตรงนี้นะแต่ผมในความคิดผมเนี่ยผมว่าเขาน่าจะไปได้นะตัวเนี้ย ผมสร้างแนว รับในโซนนี้ก่อนนะ ถ้าหลุดตรงนี้ค่อยเลิกก่อนนะ เนี่ยนะในความคิดผมนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะแต่ผมคิดว่าผมชอบตรงนี้มากกว่าเพราะว่ามันผ่านหลายอย่างดีนะครับไม่ให้หลุดไม่ให้หลุด นะครับมันก็มีแนวรับหลายหลายแนวนะที่มันจะ ทำให้เป็นคำตอบแต่ผมว่าชอบตรงนี้เพราะมัน เป็นแท่งใหญ่ๆดีมันจะมีคนหลุดดอยค้างอยู่ตรงเนี้ย นะครับอาจจะมีคนค้างอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ แล้วมีคน เก็บราคาตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับในมุมมองผมนะผมว่าถ้าจะเล่นในระยะเนี้ย ผมว่าให้ดูก่อนเฝ้าก่อน ว่ามันจะยืนขึ้นไปตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับจะยืนตรงนี้ก็ได้ 1.93 เนี่ยถ้ามันยืนได้เนี่ยโอเคเลย นะครับแต่กลัวว่ามันจะขึ้นไปแตะปุ๊บแล้วมันก็จะย่อลงมานะครับ ย่อลงมาก่อนนะครับในวิธีของผมเนี่ยถ้าคุณมีของคุณรอไปก่อนถ้ามันขึ้นไปแตะปุ๊บคุณขายก่อนนะครับครึ่งนึงก่อนก็ได้แล้วมันจะย่อลงมามันคงจะไม่ไปแตะตรงนี้เลยทีเดียวหรอกเพราะว่ามันยังไม่ย่อมันยังย่อไม่ได้ย่อลึกมากเลย นะครับมันจะเล่นประมาณชุดเนี้ย เนี่ยมันจะเล่นชุดเดียวกันชุดที่มันขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นไปแล้วใช่ป่ะ มันก็จะเล่นชุดเนี้ยแล้วมันก็ย่อลงมาแล้วนี่ก็ย่อลงมาแล้วนะครับแต่ย่อเนี้ย รอบเนี้ยผมว่ามันน่าจะขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ย่อลงมารับเนี่ยผมว่าให้รอรับที่ 1.72 นะครับรอได้ไหม ถ้ารอได้ก็โอเคนะครับถ้ารอไม่ได้เนี่ย ก็ เข้าไปเล่นนะครับ เนี่ย เข้ามา 2.10 ด้วยโอ้โห ระยะทางยังก็ไม่เยอะนะแต่ถามว่าผมว่าเข้าไปได้ไหมเข้าได้นะเดี๋ยวรอมันเบรกไอ้เส้นตรงนี้ขึ้นไปก่อนเนี่ยไอ้แท่งสีแดงๆตรงเนี้ย นะ 1.94 เนี่ยให้มันเบรกขึ้นไปได้นะชัดเลยนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไปต่อแน่ตัวนี้นะ ก็เข้าไปก่อนครับหุ้นตัวนี้นะ วันจันทร์ถ้าสถานการณ์วันอังคารเนาะถ้าสถานการณ์มันดีก็น่าจะเข้าเล่นได้นะครับหุ้นตัวนี้นะค่อยๆไปเรื่อยๆนะหุ้นตัวนี้ถ้าย่อแล้วก็เก็บ ไม่ให้หลุดตรงนี้พอ 1.82 นะครับในกรอบนี้นะถ้าเล่นเลยนะไม่ให้หลุดตรงนี้พอ 1.82 ถ้าหลุดปุ๊บก็คัสไปก่อนนะครับถ้าไม่หลุดก็รอลุ้นไปต่อ นะครับแต่ถ้าหลุดก็ให้คัดมารอรับตรงลึกๆหน่อยนะครับ ลึกๆก็ประมาณเนี้ย แต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็ให้ cut นะครับ แต่สะสมได้นะครับ ตรงนี้ก็สะสมไปก่อน ถ้ามันขึ้นไปแตะเกินตรงนี้แล้วมันยืนได้นะ เนี่ยตอนนี้มันพยายามจะเบรกขึ้นไปนะไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย มันพยายามที่จะเบรกขึ้นไปนะวันนี้แต่มันก็มีแรงขายช่วงบ่ายลงมานะ แล้วมันก็ เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงว่ามันน่าจะเบรกนะวันจันทร์เนี่ย ถ้าใครเก็บของมาได้เนี่ย ผมว่าน่าลุ้นเลยตัวเนี้ย น่าจะเบรกขึ้นไปนะ ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็มีแรงขายลงมานะครับ แล้วมาทำฐานก่อนที่มันจะขึ้นไปแตะตรงนี้นะครับ มุมมองผมประมาณนี้นะครับ นะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งครับ SKE นะครับ SKE ก็ผมก็อยากจะทำเคยทำมาอยู่นะ SKE อ่ะนะครับ แล้วก็มันก็โอเคเลยนะครับ ในมุมมองในกราฟมันกราฟมันนี่ก็มันก็เหมือนจะแตะขึ้นไปเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วเนาะถ้าเรามองตรงนี้นะครับ ในมุมมองผมนะ ผมมองตรงเนี้ย ในมุมมองผมมองว่าไอ้ไฮตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันทะลุขึ้นมาแล้วอ่ะนะเห็นปะมันทะลุขึ้นมาหมดแล้วอะครับ มันก็เหลือแค่ตรงนี้นะครับ เหลือตรงนี้กับตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ยช่วงนี้อีกนิดเดียว ถ้ามันสามารถขึ้นไปแตะได้หรือ confirm ว่ามีแรงซื้อเข้าไปแตะเนี่ย ก็คือหมายถึงว่ามันมีคนต้องการที่จะเล่น แต่ทีนี้เขายังไม่ให้ไปนะครับ มันเลยต้องย่อลงมา เพื่อทำทางเพื่อรวบรวมกำลังเพื่อจะไปอีกนะครับสำหรับผมนะ มุมมองผมนะ แล้วก็เพิ่งเข้ามาในปี 1ผมว่าปี 2017อะเข้ามานานแล้วด้วยหุ้นตัวเนี้ยนะ ในมุมมองผมก็จะมองประมาณนี้นะครับนะให้มองประมาณนี้นะกราฟ week ส่วนกราฟ week เนี่ยมันก็ขึ้นมาหมดแล้วอ่ะ มันก็เหลือแค่แนวต้านแค่ไม่กี่แนวแล้วอ่ะตัวเนี้ย แต่ถามว่ามันคงต้องย่อก่อนแหละนะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นมาสูงซะเหลือเกินนะครับ ที่มันไม่ผ่านตรงนี้ เพราะมันยังเหลือตรงนี้อยู่ 1 จุดนะครับ ในกราฟ week แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ที แล้วก็ไปตรงนี้เลยนะครับ เป็นแนวต้านสุดท้ายที่มันต้องทำขึ้นไปแล้วก็ยืนให้ได้นะครับ แต่ถ้ามองดูกราฟ week เนี่ยมันก็ขึ้นมาทะลุตรงนี้นะตอนที่ผมบอกอะ่ะมันขึ้นมาทะลุตรงนี้แล้วนะครับไอ้เส้นไอ้แท่งตรงเนี้ยไอ้แท่งแดงๆเนี่ยมันขึ้นมาทะลุแล้วค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็เหลือแค่แนวต้านข้างบนที่ยังเหลืออยู่ 1.33 1.45 1.65 เนี่ยครับที่มันต้องผ่านไปให้ได้นะครับ RSI เขาก็ในกราฟ week มันก็ยังอยู่ที่ 56% กราฟมันล่ะผมลืมดู ก็ยังโอเคทรงๆกราฟใกล้ๆกันใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ในระดับกลางไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้overbought อะไรมากนะครับ มีการหักหัวลงมา อาจจะ รวบรวมพลังก่อนหรือเปล่าที่จะไป นะครับเพราะเขาลักษณะการเล่นของเขาเนี่ย ผมก็ยังให้กรอบในการรับเหมือนเดิมนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ 1.06 ถึง 1.03 นะครับในการรับถ้าหลุดจากนี้ให้คัดนะครับเพราะว่า เห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยครับ ชุดนี้ครับ เขาเล่นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ชุดนี้มันน่าเล่นเหมือนกัน นะครับรอรับก็ได้ครับสำหรับผมนะถ้าผมให้รอรับเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะรอรับก่อนเพราะมีแรงเทขายลงมาเยอะเหลือเกินผมว่าให้รอรับที่นี่เลยครับ 0.17 นะครับแต่ไม่ให้หลุดตรงนี้นะ 0.03 นะถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ให้คัดนะครับรอรับ ได้เลยครับเดี๋ยวเขากำลังรวบรวมพลังอีกทีหนึ่งก่อนที่จะขึ้นไปแตะ ตรงนี้นะเพราะมันมีแรงเยอะเหลือเกินนะครับเพราะว่า มันลงมาเยอะเหมือนกันนะกว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับเนี่ยมันไปติดต้านตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมครับต้านนี้ครับ นี่เลยต้านตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวตี ให้ดูเนี่ย ติดเลย ติดกันเลย นะครับมันก็เลยมีแรงขายลงมาเพราะว่าคนไม่ลงจากดอยกันเยอะ นะครับแต่บางคนเนี่ยว่ามีการลงจากดอยมาช่วงนี้ครับที่เขา หลุด รอวันที่จะลงกันมาครับมันก็มีแรงขายขึ้นมาแต่ถามว่าทรงกราฟสวยไหมสวยมากนะครับผมยังเฝ้าและติดตามได้ครับหุ้นตัวนี้ มุมมองผมนะสะสมนะครับอยู่ที่ 1.10 นะครับถึง 1.03 ถ้าหลุดจากนี้ให้คัดไปก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปเล่นใหม่ในช่วง 0.94 0. อะไรพวกนี้ค่อยขึ้นไปเล่นใหม่นะครับมันคงจะไม่หลุดมาไกลกว่านี้นั่นแหละในความคิดผมอ่ะเพราะมันก็เหลือต้านแค่ 1.33 นะครับรอบนี้ถ้าสมมติว่ามันแตะขึ้นไปชนตรงนี้ได้เนี่ยแล้วมันผ่านขึ้นไปได้แล้วไปแตะตรง 1.23 ได้นะผมว่ามันจะขึ้นไปแตะตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่มันต้องย่อลงมาแล้วก็ทำขึ้นไปนะครับใช้ระยะเวลาหน่อย 1.33 เนี่ยเป้าเนี้ยไม่น่าไกลนะครับแล้วก็ 1.445 เนี่ยก็น่าจะไม่น่าไกลในปีหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะมีแตะเห็นนะแต่ปีนี้ใกล้ๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีแตะตรงนี้ก่อนอะ 1.23 อ่ะแล้วถึงจุดเนี้ย เนี่ยตรงนี้สำคัญเลย 1.30 ถ้ามันไปตรงนี้ได้ผมว่ามันไปแตะตรงนี้แน่นอนพอแตะตรงนี้ยืนได้คือจบถ้า ระยะสั้นเนี่ยถ้ามันย่อลงมาแล้วเนี่ยคุณเก็บสะสมแล้วปุ๊บเมื่อไหร่ที่มันขึ้นไปแตะตรงนี้แล้วมันยืนได้นะครับ เนี่ยครับยืนได้นะผมว่าไปต่อแน่นอนถ้ายืนอยู่เกินตรงนี้ได้เนี่ย 1.19 เนี่ยถ้ามันขึ้นไปเกิน 1.19 ได้เนี่ยผมว่ามันไปต่อแน่แต่ตอนนี้มันต้องย่อลงมาทำฐานก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนะครับชุดนี้จริงๆเขาก็เล่นจริงๆเขาใช้ระยะเวลาในการเล่นพอสมควรนะประมาณน่าจะหลายแท่งอยู่นะครับก่อนที่เขาจะขึ้นไป ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเข้าผิดปุ๊บคัดเลยนะครับอย่าให้รีรอช้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นหุ้น3ตัวของผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ260กว่าท่านแล้วโอ้โหผมดีใจมากเลยนะครับผมก็อาจจะถูกใจคนบางคนแล้วก็ไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับหาความรู้มาใส่ให้มากขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับฟังชมคลิปแล้วกดไลค์แล้วมาคอมเมนต์ผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ